ต้นจิกเศรษฐี เป็นพันไม้ที่พบได้เกือบทุกภูมิภาคของประเทศไทย และยังพบได้ในประเทศเพื่อนบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม มาเลเซีย เมียนมา อินโดนีเซีย และยังพบในอินเดียอีกด้วย มาถึงโซนของลำต้นจิกเศรษฐีกันบ้างครับเพื่อนๆ ต้นจิกเศรษฐีเป็นไม้ต้นขนาดเล็กถึงขนาดกลาง มีความสูงประมาณ 1 เมตร ถึง 5 เมตร แต่ก็สามารถพบต้นที่สูงได้ถึง 13 เมตรได้เช่นกัน ลำต้นตั้งตรง แต่กิ่งก้านสาขาออกรอบๆต้น เปลือกต้นมีสีน้ำตาลและมีปุ่มปมเล็กๆ กิ่งก้านของต้นจิกจะแตกออกรอบๆต้นทำให้ทรงพุ่มมีลักษณะสวยงาม โดยทั่วไปแล้วลำต้นของต้นจิกเศรษฐีจะไม่สูงมากนัก แต่จะเน้นไปที่การแตกกิ่งก้านที่หนาแน่นทำให้ทรงพุ่มดูสวยงามและน่าสนใจครับเพื่อนๆ ใบของต้นจิกเศรษฐีมีลักษณะเด่นดังนี้ ใบเป็นใบเดี่ยว รูปรี รูปไข่กลับ หรือรูปหอก ใบยาวประมาณ 10-25 เซนติเมตร กว้าง 4-10 เซนติเมตร ใบอ่อนมีสีแดง เมื่อแก่จะเป็นสีเขียวเข้ม แผ่นใบเรียบเป็นมัน เส้นใบเห็นชัดเจน ใบของต้นจิกเศรษฐีมีความสวยงามและเป็นมันเงา จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นจิกเศรษฐีเป็นที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับเพื่อนๆ ต่อไปจะพาไปดูดอกของต้นจิกเศรษฐีนะครับเพื่อนๆ ดอกออกเป็นช่อตามปลายยอด ช่อดอกจะห้อยลงมา มีดอกย้อยจำนวนมาก ช่อดอกยาวประมาณ 20 ถึง 120 เซนติเมตร ดอกมีสีชมพูอ่อนหรือสีขาว เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ